ประเทศไทยเป็นหนึ่งใน 20 ประเทศที่มีทรัพยากรชีวภาพหลากหลายมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก พันธุ์พืช พันธุ์สัตว์ จุลินทรีย์ รวมทั้งถิ่นอาศัย ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการดำรงชีพของมนุษย์ เนื่องจากไม่สามารถดำรงอยู่ได้อย่างโดดเดี่ยว โดยไม่ต้องพึ่งพาโครงข่ายชีวภาพได้ ในขณะที่รายงานใหม่ล่าสุดของสหประชาชาติหรือ UN เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม ชี้ให้เห็นว่าสิ่งมีชีวิตมากถึง 1 ล้านชนิด เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ จากจำนวนสิ่งมีชีวิตราว 8 ล้านชนิด ที่คาดว่าพบบนโลก กำลังส่งผลกระทบต่อความอยู่รอดของมนุษย์อย่างน่ากลัว ไม่แพ้ภัยจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์อย่างชัดเจน ตั้งแต่การขาดแคลนอากาศที่สะอาดบริสุทธิ์ น้ำดื่มที่ปลอดภัย การลดลงของป่าที่ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ แมลงที่ทำหน้าที่ผสมเกสร ปลาในทะเลที่หายไป ไปจนถึงการหายไปของป่าชายเลนและแนวปะการัง ที่ทำหน้าที่ปกป้องทะเลและชายฝั่ง ในขณะล่าสุดประเทศไทยเองกำลังประสบปัญหาสภาพอากาศที่ร้อนทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น ตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมา รวมทั้งปัญหาฝุ่นควันพิษ PM 2.5 เนื่องจากขาดพื้นที่สีเขียวในการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ จะเห็นได้ว่าตลอดระยะเวลาการดำรงชีวิตของมนุษย์ได้สร้างปัจจัยคุกคามที่สำคัญคือ การสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดิน การล่าเพื่ออาหาร และการลักลอบค้าอย่างผิดกฎหมาย การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ มลภาวะ และชนิดพันธุ์ต่างถิ่น สืบเนื่องจากการแสวงหามูลค่าทางเศรษฐกิจแบบไม่ยั่งยืน โดยขาดจิตสำนึกต่อเพื่อนมนุษย์ และสิ่งมีชีวิตร่วมโลก ในการส่งต่อความหลากหลายทางชีวภาพสู่ลูกหลานในอนาคต ด้วยความสำคัญดังกล่าว สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช กระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ร่วมกับสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ องค์การมหาชน กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และหน่วยงานพันธมิตรที่เกี่ยวข้องกับการวิจัย อนุรักษ์ และใช้ประโยชน์จากความหลากหลายทางชีวภาพ 10 หน่วยงาน ได้ร่วมกันจัดการประชุมวิชาการนานาชาติ ด้านความหลากหลายทางชีวภาพ หรือ International Conference on Biodiversity 2019 หรือ IBD 2019 ในระหว่างวันที่ 22-24 พฤษภาคม 2019 ที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอนด์บางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ เซ็นทรัลเวิลด์ กรุงเทพ ในการประชุม IBD 2019 ประกอบด้วย การประชุมวิชาการและนิทรรศการที่เกิดจากการร่วมพลังกันถึง 31 องค์กร 25 ชุมชน อีกทั้งยังได้เชิญวิทยากรทั้งในและต่างประเทศมากกว่า 100 คนจาก 27 ประเทศ เพื่อสร้างการตระหนักและรับรู้ร่วมกันในการบริหารจัดการปัญหาความหลากหลายทางชีวภาพของประเทศไทย ใช้ความรู้ด้านความหลากหลายทางชีวภาพ สร้างเศรษฐกิจ เร่งสร้างหลักสูตรการศึกษา และสื่อความรู้ให้กับเยาวชน สร้างแรงจูงใจ และเส้นทางอาชีพด้านความหลากหลายทางชีวภาพ ให้กับคนรุ่นใหม่ เพื่อปกปักรักษาใช้ประโยชน์ และร่วมกันหาทางออกของปัญหาจากภาวะวิกฤต ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ต่อไปในอนาคต Together We Can แล้วพบกันในงาน IBD 2019